สวัสดีครับ พบกับรายการกิจขยี้ข่าวกับผมนะครับ กริชพล เดชวิสัยครับ เข้ามาในช่อง YouTube กริชโพสต์ชาแนล แล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาดูในช่อง Facebook หลังจากฟังจบก็เข้าไปดูในช่อง YouTube ด้วยนะครับ ไปกดไลค์แชร์ติดตามให้ผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่พระเจดีย์สมอแขนะครับ คือเจดีย์ยอดด้วน ซึ่งอยู่สูงที่สุดในพิษณุโลกครับ เป็นภูเขาลูกเดียวที่อยู่ที่พิษณุโลกครับ สถานที่นี้เป็นสถานที่ประวัติศาสตร์นะครับ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังตอนจบคลิปนี้นะครับ เสียงหมาเห่าตีนเขานะว่าไกลมากเลยนะ เป็นกิโลกิโลครับ แต่เสียงหมาก็ยังได้ยินมาถึงบนนี้เลยทีเดียวนะครับ วันนี้จะมาคุยถึงเรื่องอดีตพระอาจารย์คมครับ อภิวโร อายุ 39-40 นี่เอง แห่งวัดป่าธรรมคีรี อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา อดีตพระอาจารย์คมนะครับ ผมขอเรียกว่าไอ้คมนะ ไม่เรียกว่าทิด ไม่เรียกว่าสมี เรียกว่าไอ้คมนะครับ ลองไปดูคลิปต่างๆของไอ้คมนะครับ ไปดูครับ เวลาเทศน์สอนคนจริงจังดุดัน แล้วก็น่าฟังมากจริงๆ สอนถึงการใช้ชีวิต สอนถึงการทำบุญสุนทาน สอนถึงการวางตัวละลดเลิกกิเลสตัณหาต่างๆ โคตรสุดยอดเลยนะครับ แต่ผมก็ไม่เข้าใจว่าตอนที่มันน่ะขึ้นมานั่งบนธรรมาสน์แล้วก็เทศนาสั่งสอน เมื่อคืนก็เพิ่งไปเอาตูดพระเพื่อนมา หรือโดนเอาตูดก็ไม่รู้ มันไม่ได้เป็นพระแล้ว มันขาดจากความเป็นพระตั้งแต่มันเอากันละ มันเสพเมถุนละ แต่มันก็ยังมีนั่งเสนอหน้า มาเทศน์สั่งสอนเทศนาคน มีดวงตาตุงคมณีที่เป็นลูกศิษย์ไปสัมภาษณ์ โอ้โห ฟังดูดี มีพิธีกรรายการต่างๆไป มีผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองไป มันทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียงต่อพระรูปอื่นๆ ที่เขาประพฤติปฏิบัติดี เขามีคำสอนที่ดี ทำให้คนระแวงสงสัยหมด ไอ้ระยำเนี่ย มันเลวระยำจริงๆ ไม่ต้องถึงขั้นโกงเงินวัดกี่ร้อยกี่พันล้านหรอกครับ แค่มันเสพเมถุนมันเหี้ยจริงๆ จริงๆ เจอหน้าอยากจะตบกระโหลกแม่งตอนที่มันมีจีวรอยู่ซะด้วยซ้ำไป ให้มันสวมจีวรอยากจะตบกระโหลกแม่งสักที เพราะมันไม่ได้เป็นพระ มันไม่ต้องไปสกไปสึกหาเหวอะไรหรอก มึงจะไปสึกทำไม มึงไปทำพิธีให้พระสึกทำไมมึงมันไม่ได้เป็นพระอยู่แล้วมึงไม่ต้องสึกหรอก นะแล้วก็เพื่อนร่วมแก๊งพระลูกวัดเจ้าอาวาสโอ้โหก็มั่วเซ็กกันสนุกสนาน เรื่องนี้นะครับคนที่เกี่ยวข้องที่อยู่ในวัดต้องรู้เห็นเป็นใจทั้งสิ้น ต้องลากคอไอ้พวกนี้ออกมา เป็นผู้ร่วมกระบวนการนี้นะครับ ให้แม่งโดนกันหมดเลย ไม่รู้เจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอจะรู้เห็นเป็นใจด้วยหรือเปล่า นะครับ มันระยำจริงๆมันระยำมากจริงๆไปดูคลิปใน YouTube ไปเปิดดูไปพิมพ์ว่าอาจารย์คม โอ้โหมันนั่งธรรมาสน์อย่างสวยมันใส่จีวรแบบผ้าไหมนะเว้ย แค่นี้ก็น่าจะรู้แล้ว ใส่จีวรผ้าไหมนะจีวรเหมือนกันหมดนะแต่จีวรผ้าไหมนะเป็นหมื่นเป็นแสน โอ้โหแล้วก็มีผู้หลักผู้ใหญ่ นับถือเนี่ยมันเสียจริงๆทำให้เสียหายไปหมดเลย นะครับ แล้วจะทำไงต่อไปครับไอ้พระดีๆ เขาก็จะอยู่ยากอยู่ลำบาก คิดดูสิครับไอ้เรื่องนี้มันเป็นเรื่องซึ่ง มันเหลือเชื่อจริง คือไอ้พระรูปเนี่ย ไอ้คมเนี่ย มันโด่งดัง มีผู้หลักผู้ใหญ่ของบ้านเมืองนับถือมีดารานักร้องไปปุ๊บเงินก็ไหลมาเทมาไหลมาเทมา บริจาคกันถล่มทลายเป็นพันๆล้านเลยทีเดียว ตอนนี้มันก็โกง ตอนนี้ที่มันเอาไปซ่อนไว้ไปฝังดินไว้ยังอีกไม่รู้อีกกี่ร้อยกี่พันล้านนะที่จับได้ก็แค่ ไม่ถึงครึ่งหรอกผมจะบอกให้ แล้วเราจะทำยังไงกับมันดี เพราะว่ามันติดคุกก็แค่ข้อหา โกงฉ้อโกงแค่นั้นน่ะไอ้เสพเมถุนเอาตูดกันโดนเอาตูดมันก็ไม่ติดคุกหรอกครับไม่ได้ผิดกฎหมายอะไร ติดจะถึง20 ปีหรือเปล่า นะ ทำไมถึง20 ปี10 ปีแป๊บเดียวเนี่ยมันก็ออกมาแล้วมันก็ออกมาเสวยสุขเหมือนเดิม แล้วตอนนี้คณะสงฆ์ต้องจัดการ ข้อหาปาราชิกให้มัน แต่มันปาราชิกอยู่แล้วครับมันไปติดคุกมันก็ปาราชิกอยู่แล้วแต่ตอนเสพเมถุนมันก็ต้องเอาเรื่องเอาราวตรงนี้แหละครับ กันไว้ก่อนเผื่อแม่ง มันเผื่อมันไม่ติดคุกอ่ะ มันจะได้กลับมาบวชไม่ได้ แล้วพอกลับมาบวชไม่ได้ก็จบใช่ไหมมันก็กลายเป็นสมีมันก็จะห่มเขียวห่มดำห่มอะไรแล้วมันก็ยังมีผู้คนศรัทธาอยู่อย่างนั้นใช่ไหมเหมือนกับไอ้อะไรนะไอ้กาโตะกาเตะไอ้ส้นตีนนั่นอีกตัว แม่งไปเอาผู้หญิงแต่สังคมยังยอมรับสังคมยังซื้อของมันให้มันร่ำรวยเงินทอง มันไม่ได้สนใจเลยกลับไปโทษผู้หญิง ถ้าอย่างนั้นแหละทั้งๆไอ้กาโตะนี่มันจอมเหี้ยจอมเลวจอมระยำแล้วก็มีพระอีกหลายต่อหลายรูปที่เป็นอย่างนี้ นะครับไอ้ที่ออกมาเนี่ยที่ไม่ได้โดนปาราชิกที่ไม่ได้โดนมีปัญหาอะไรที่สึกออกมาเองก็ไม่ใช่ว่าจะดีนะ อาจจะจับไม่ได้ รู้ไม่เท่าทันก็ได้ และคนเหล่านี้ก็ยังมีวิพากษ์วิจารณ์วงการสงฆ์ ทั้งที่ตัวเองเนี่ยไม่ได้เคารพนับถือศรัทธา เท่าที่ควรก็เป็นการหาแสงใส่ตัวเองทำเป็นตัวเองดูดี นะครับ พระพยอมก็ออกมาพูดเรื่องนี้เหมือนกันพระพยอมก็จะเป็นคนที่ ชอบสนใจเรื่องของพระชาวบ้าน ทั้งที่ก็ไม่ได้รู้ข้อมูล เท็จเป็นยังไงก็สนใจตามเนื้อผ้าจริงๆแล้ว อย่างพระพยอมท่านไม่จำเป็นต้องมาสนใจเรื่องนี้หรอกผมจะบอกให้ ท่านเป็นคนมีชื่อเสียงอยู่แล้ว ท่านคงไม่ดังไปกว่านี้แล้วการที่มาวิพากษ์วิจารณ์บางครั้งก็ผิดๆถูกๆท่านก็จะเสื่อมเสียไปเรื่อย ผมว่าท่านน่าจะกลับไปเหมือนกับตอนที่ท่านเริ่มดัง คือให้ความรู้ ในเรื่องการใช้ชีวิตให้ความรู้ในเรื่อง กิเลสตัณหาแต่เรื่องนี้ก็ไม่ได้เพราะท่านพระพยอมก็ยังมีกิเลสตัณหาอยู่ยังสร้างนู่นสร้างนี่สร้างนั่นอยู่ก็ไม่ได้เอาเรื่องการใช้ชีวิตจะดีกว่า นะครับ พระพยอมอ้าวไปถึงพระพยอมได้ไงก็ไม่รู้ครับ ไอ้เรื่องแบบนี้เราอย่าไปวิพากษ์วิจารณ์เลยปล่อยให้ ฆราวาสปล่อยให้พวกผมวิพากษ์วิจารณ์นะ ดีกว่านะท่านนะท่านพระพยอม ตอนนี้ศาลก็ไม่ให้ประกันตัว นะก็นอนคุกไป นอนคุกไป ไอ้คมเนี่ยมันอาจจะมีความสุขก็ได้เพราะในคุกมีแต่ผู้ชายเยอะแยะมากมายแล้วก็กัดมันทั้งนั้นเลย นะ เผลอๆมีความสุขก็ได้ตูดไม่ว่างอะว่างั้นเถอะถ้าไปอยู่ในคุก ครับ โอเค นั่นคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ จริงๆมันเป็นหน้าเศร้าเรื่องเศร้านะผมไม่รู้จะขำน้ำหอบเลย ก็มีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมแบบนี้แล้วกันใครจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยก็ไม่เป็นไร ผมก็ไม่ได้สนใจอะไร ผมผีเจาะปากให้พูดก็พูดกันไปเรื่อยเปื่อยตามประสบการณ์ที่ผมมีอยู่ นะครับยังไงก็ตามนะครับ จะชอบไม่ชอบก็ไปซื้อกล้วยตากผมหน่อย กล้วยตากบางกระทุ่มนะครับสสวันอยู่บำรุงเป็นคนตั้งฉายาผมนะครับผมภูมิใจมาก ยูทูบเบอร์ขายกล้วยตากครับ ตอนนี้ท่านก็คงจะรู้จักผมมากขึ้นแล้วนะครับไปถามสสพิษณุโลกทั้ง5คนซึ่งเป็นอดีตสส ว่าผมคือใครนะครับสสวันอยู่บำรุงก็ขอให้ท่าน หลุดเข้ามาในสภาได้ ครับแต่ตอนนี้คู่แข่งของท่านมาแรงเหลือเกินนะพรรคก้าวไกล คนอะไรชื่อผู้หญิงเนี่ยผมก็ชอบเขาเหมือนกันนะ ชื่ออะไรไม่รู้จำไม่ได้ไอ้รัชนกอะไรทำนองเนี่ยนะ ก็ดูกันซิว่าเดี๋ยววันที่14 2 ทุ่มเราก็รู้กันแล้วว่าใครจะได้เป็นสส ใครจะได้ พรรคไหนจะได้คะแนนเยอะที่สุดนะครับอันนี้ผมขาย5ซองกับ200 บาทค่าส่งฟรี นะครับ ก็มาอุดหนุนกันหน่อยครับเป็นของบางกระทุ่มเป็นกล้วยตากที่อร่อยที่สุด ในโลกนะครับ กล้วย จะปลูกที่ไหนไม่สำคัญแต่ต้องมาตากแดดที่อำเภอบางกระทุ่มพิษณุโลกครับมันถึงจะอร่อย สำหรับท่านที่สนับสนุนช่องกริชโพสต์ชาแนลหรือสนับสนุนผมตอนนี้ผมต้องการเงินครับ ร้อนเงินเพราะว่าต้องหาเงินไปสู้คดีกับคุณอัจฉริยะกับคุณวศินทร์2คดีตอนนี้ก็มีรายจ่ายเพิ่มคูณ2ตอนนั้นมีคดีเดียวก็คูณ1ตอนนี้คูณ2นะครับก็ขอบคุณนะครับได้ทนาย ที่มีอุดมการณ์คือทนายกร เข้าไปดูในเพจทนายกรได้เดี๋ยวจะตั้ง YouTube ชื่อว่า YouTube ช่องทนายกร ก็มาช่วยผม ก็ขอบคุณเป็นอย่างสูง เลยทีเดียวนะครับโอนเงินเข้าบัญชีไทยพาณิชย์ครับเลขบัญชีจะขึ้นหลังจากผมพูดจบหรือจะไลน์ add ไลน์มาหาผมครับเดี๋ยวไลน์ ID ไลน์ก็จะเข้ามา ตรงหน้าจอเช่นกัน นะครับ วันนี้ขอบคุณที่ติดตามจนจบ ขอท่านมีความสุขครับขอให้พระคุ้มครองพี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับสวัสดี
ชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับด้านชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อติชีวิตกลับด้าน